โอเคค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกโดนัทราดซอสสีต่างๆ อันนี้ก็ 20 บาทนะคะ นี่นะ นุ่มสโลมีหลายสีนะคะ 20 บาท สามารถคละกันได้หมดนะคะ พวก 20 บาท ถ้าเกิดซื้อเป็นเหมาโหล 12 ชิ้นนะคะ จะเหลือโหลละราคา 180 บาทนะคะ ก็ตกเหลือชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นราคา 25 บาทนะคะ จะมีเป็นนี่นะ ไอติมโคนกรวยนะคะ 25 บาทนะคะ มีหลายสีนะ นี่นะ ไลน์มาขอดูสีเพิ่มเติมได้นะคะ นุ่มสโลนะคะ อันนี้ไอติมโคนกรวยนะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไอติมทูโทน มีหลายสีเหมือนกันนะคะ 25 บาทเท่ากันนะคะ ถุงนี้ สโลทุกชิ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นซาลาเปากุเดทามะขายดีนะคะ อันนี้ 25 บาทเท่ากันค่ะ นุ่มสโลนะ ค่ะ แล้วก็จะมีพวกมากะลองนะคะ อันนี้จะสโลเนื้อแน่นๆนิดนึงนะคะ น่ารักนะคะ มีหน้ายิ้มนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายของถุงราคา 25 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพวกปลาไทยากินะคะ มาใหม่นะคะ นี่นะ น่ารักนะคะ มีทั้งหมด 6 สีนะคะ มีสีม่วง สีเขียว สีเหลือง ชมพูอ่อน ชมพูเข้มนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขนมปังแบบนี้นะคะ นุ่มสโลนะคะ น่ารักนะ 25 บาทนะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ อันนี้ชื่อว่าปลาไทยากินะคะ นุ่มสโลนะ น่ารักนะคะ แนะนำเลย ค่ะ ต่อไปจะเป็นราคา 30 บาทนะคะ ก็จะมีพวกไอติมโคนอ้วนแบบนี้นะคะ มีหลายสีนะคะ น่ารักนะคะ นุ่มสโลนะคะ ไอติมโคนอ้วน มีสีฟ้าสีเหลืองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ 30 บาท แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นไอติมบอลลูนนะคะ มี 6 สีนะคะ อันนี้ก็ 30 บาทนะคะ ไลน์มาขอดูสีเพิ่มเติมได้ค่ะ มีชมพูอ่อน ชมพูเข้ม เขียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำตาล เหลือง มีหลายสีนะคะ 30 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นสินค้าแบบใหม่นะคะ ของราคา 30 บาทนะคะ เป็นเต่าอย่างนี้นะคะ เต่าน้อยนะ น่ารักนะคะ มีหลายสีเหมือนกันนะคะ น่ารักมาก อันนี้ของมาใหม่ นุ่มสโลด้วยนะคะ 30 บาทค่ะ นี่นะ สโลมากนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ มีหลายสีเหมือนกันนะคะ ไลน์มาสอบถามสีเพิ่มเติมได้นะคะ มีสีเหลืองด้วยนะคะ 30 บาทเท่านั้นจ้า ค่ะ ต่อมาจะเป็นสินค้าใหม่นะคะ จะเป็นกิ๊บติดผมอย่างนี้นะคะ เป็นรูปโบนะ อันนี้จะเป็นรูปโบแล้วก็ติดรูปตัวเป็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีรูปช้างแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะ เป็นกิ๊บติดผมนะ ติดผมหนีบผม เอาเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดซื้อยกแผงจะขายแผงละ 100 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดซื้อเป็นซื้อปลีกซื้อเป็นตัวนะคะ จะขายตัวละ 15 บาทนะคะ น่ารักนะคะอันนี้ นี่นะ ค่ะ ก็สำหรับสินค้าที่จะรีวิววันนี้ที่เข้าใหม่นะคะ ก็หมดเท่านี้แล้วนะคะ สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ตามไลน์ที่แจ้งไว้นะคะ หรือจะดูในใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้นะคะ แล้วก็สามารถไปติดตามใน IG ได้ด้วยนะคะ จะลงรูปสินค้าเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Channel YouTube นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะลงคลิปลงสินค้าเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สินค้าอื่นๆที่เคยลงคลิปไว้คลิปก่อนๆหน้านะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ สามารถไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้ตลอดนะคะ อาจจะไม่ได้ลงรีวิวในคลิปนี้นะ แต่ยังมีของเรื่อยๆ ของมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ถ้าอันไหนหมดจริงๆแม่ค้าจะบอกนะคะ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ